สวัสดีค่ะ วันนี้ KR ก็จะพาไปที่ตลาดลานโพธิ์นาเกลือพัทยา เราไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้อะไรมากินกันบ้าง ไหนๆก็กลับมาไทยแล้วก็อยากจะกินซีฟู้ดแซ่บๆสักหน่อย ไปกันค่ะ ลูกสาวก็จะพาขับรถกันไปเลย การเดินทางก็ไม่ยากเลยนะคะ ขับรถมุ่งหน้าเข้ามอเตอร์เวย์ตรงไปพัทยานาเกลือเลยค่ะ การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ มุ่งหน้าจากกรุงเทพเข้ามอเตอร์เวย์ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงนิดๆเอง มาถึงแล้วก็นำรถมาจอดที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานค่ะ จอดฟรีนะคะสำหรับลูกค้าตลาดลานโพ เดินต่อจากลานจอดรถเนี่ยไม่ไกลเลยนะคะ เราก็จะเจอกับต้นโพต้นใหญ่เนี่ยเห็นแบบนี้อายุเป็นร้อยปีแล้วนะคะ อยู่กลางถนนเลย เลยเป็นที่มาของชื่อตลาดลานโพนาเกลือพัทยานั่นเอง วันที่เรามาเนี่ยก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนเลยค่อนข้างเยอะพอสมควร แนะนำว่าให้ใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะมานะคะ เพราะว่าในตลาดค่อนข้างเปียกเลยทีเดียวค่ะ โอ้เรามาดูหอยหวานกันนะคะ โลละร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาถูกมากๆเลย
แต่ราคาโอเคนะ ราคาโอเคมากเลยสองร้อยยี่สิบอันนี้โอเคเลยใช้ได้เลย อืม ตัวโอเคมากเนี่ยแต่ไซส์นี้น่ากำลังกินนะ ไซส์นี้กำลังกินสองร้อยถือว่าโอเคเลย อันนั้นร้อยแปดสิบ หอยแครงน่ากินมากเลย
อิสลามอ่ะจากโลสามร้อยเขาลดให้เหลือสองหก
เหรอ
ตัวใหญ่ เราเดินก่อนเดี๋ยวเราค่อยซื้อ
เดี๋ยวหอยทะเลน่าซื้อกลับไป หอยถูก หอยแครงหอยแครงถูกมากเลย
ในส่วนนี้ก็จะเป็นหอยแมลงภู่นะคะ ตัวแทบจะเท่าฝ่ามืออยู่แล้ว เริ่มต้นที่โลละแปดสิบบาทเท่านั้นเอง หอย shellsea ก็ถูกมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นที่โลละร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบค่ะ ดูสิ สวยและสดมากๆนะคะ ค่ะ ใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นโลละสองร้อยสี่สิบ โอ้โห ใหญ่มาก จะเต็มฝาอยู่แล้วเชียว ในส่วนนี้ก็จะเป็นอูนิไทยนะคะ หรือเรียกว่าไข่หอยเม่นนั่นเองค่ะ ที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น กินกันสดๆนะคะ เหมือนอูนิญี่ปุ่นนะคะ ก็จะยังเป็นๆกันแบบนี้เลย ตกตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะ แต่รสชาติเนี่ยเป็นยังไง KR ยังไม่ confirm นะ เพราะยังไม่ได้ลองทานเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากมาตามรอย KR นะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแถมทำซาชิมิ อูนิให้ฟรีๆเลยค่ะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว ส่วนเห็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ ก็คือหอยจอบค่ะ ทางเราเนี่ยนิยมทานเป็นเอ็นหอยจอบนะคะ หรือเรียกว่าโฮตาเตะเมืองไทยนั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างก็เป็นหอยมะละค่ะ นิยมทานเป็นซาชิมิเช่นกัน กินสดๆกันไปเลย ทางร้านก็มีบริการทำเป็นซาชิมิให้เลยนะคะ เรียบร้อยพร้อมทานในราคาแค่ ห้าสิบ บาทต่อตัวเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยว KR จะปล่อยคลิปชิมเจ้าโฮตาเตะเมืองไทยให้ดูกันเร็วๆนี้นะคะ
ย่างกินเหรอคะ
ย่างได้นึ่งได้
โลละสามร้อยยี่สิบ
ผัดได้ เนี่ยเหมือนหอย shellsea เลยพี่
อืม เวลาทำเราก็ต้องแกะเปลือกออก
ไม่ต้องแกะค่ะทำทั้งเปลือกเลย
อ๋อ
ล้างล้างแล้วก็ทำได้เลย
อะไรโลหกสิบเหรอ จ้าเดี๋ยว เพิ่งเคยเห็น
ทำสวยจ้ะ หอยหลอด
อันนี้เหมือน ตัวมันน่ารักอะ นะคะ อันนี้สองร้อยสี่สิบหอยชักตีน อันนี้ชื่อน่ากลัว
หอยสักตีน เหมือนหอยสังเลยอะ
<laughs> อันนี้น่าเอาไปผัดชานะพร
เออใช่
อันนี้
นี่ไงอันนี้เปล่า
หอยปากเป็ด
อุ้ยหอยปากเป็ดนี่
น่ารักอะชื่ออะ มีสตอขายด้วย
ใช่ฝั่งละสิบห้าบาท
อืม
โอ้สิบห้าบาท
โลสองร้อย เมื่อกี้น้องบอกอยู่โลเท่าไหร่ไม่จำไม่ได้ละ อ๋อร้อยเจ็ดสิบ
อ้าวเหลือร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ เยอะนะพร เยอะว่ะ
ไปผัดค่ะ
เยอะมากเลยร้อยเจ็ดสิบบาทเอง
สดๆอยู่เลยพี่ดูดิเนื้อ
อืม
หอยหลอดใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวขากลับกัน มันกรึบไหมหรือว่ามันเหนียวน้องเวลาผัด ตอนกินแบบแห้งๆมันเหนียว อันนี้หอยอะไรเนี่ย
หอย
หอยจอบไม่ใช่อันนั้นหอยจอบ
หอย หอยจอบ
อันนี้ไข่จงโดง
อันนี้หอยอะไรเนี่ย น่ารักเลยสวย
นี่หอยจงโดหอยจงโดเอง
อันนี้ชื่อหอยอะไรคะน้อง
นี่ไง
อ๋อ จงดง อันนี้พูดเดียวกันหมดเลย หอยจงดง ตัวละใช่ไหมสองร้อยอ่ะ โลละสองร้อย ส่วนมากเขาเอาไปทำอะไรกิน ส่วนมากเอาไปทำอะไรกินคะ อ๋อ เนื้อน่าจะเยอะเนาะ
ไม่ต้องไปไกลถึงสุราษฎร์ค่ะ ลานโพนาเกลือก็มีหอยนางรมสุราษฎร์กันสดๆตรงนี้เลย แงะกันให้ทานกันสดๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทริปพาชมหอยสดๆที่ตลาดลานโพนาเกลือของ KR ถูกใจสายหอยกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ใครที่อยากจะมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย แนะนำให้เตรียมตัวเตรียมใจกันมานิดนึงนะ เนื่องจากคนเยอะพอสมควรเลย ก็สดขนาดนี้จะไม่ให้เยอะได้ยังไงเลยนะ แถมที่เนี่ยพอซื้อเสร็จแล้วก็มีบริการปิ้งย่างอบนึ่ง ประกอบอาหารได้หลากหลายเลยค่ะ โดยเริ่มต้นแค่โลละ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนี่แค่ส่วนหนึ่งของตลาดลานโพนาเกลือนะคะ ที่ KR พามาชม อย่าลืมติดตามคลิปของ KR ด้วยนะ ว่าต่อไปเนี่ย KR จะพาไปชมอะไรกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กำลังใจ KR ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
예뻐지고 싶어.